ถ้าคิดถึงโอซาก้า หลายๆคนคงคิดถึงหลายอย่าง เช่นอาหารที่อร่อย เจ้าปลายกุริโกะ หรือกระทั่งปราสาทโอซาก้า เมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานขนาดนี้ ถ้าพวกเขาต้องเล่าเรื่องเมือง พวกเขาจะเล่าอย่างไร เราเลยต้องออกไปหาคำตอบที่ Osaka Museum of History พิพิธภัณฑ์ต้อนรับเราด้วยความโอ่อ่าของขุนนางในยุคนานิวะ นี่คือวังของขุนนางในสมัยนั้น
พื้นที่แรกที่เขาให้เข้ามาก็คือบริเวณเขาเรียกปรำพิธีเนาะ นี่คือโครงสร้างที่มีขนาดจริงทั้งหมดในอดีตนะครับ ที่ใช้เป็นที่ที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่ใช้เป็นพื้นที่ทำราชพิธีต่างๆมากมายในของไทยก็อาจจะเป็นสนามหลวงอะเนาะ พอเห็นภาพจำลองเราเล่นมาเนี่ยถึงเวลาหนึ่งอ่ะไอ้ฉากแบ็คสีดำมันก็คือปิดให้ทุกอย่างมืดอยู่ไม่เปิดออกแล้วทำให้คุณเห็นว่าไอ้พื้นที่จริงๆในภาพจำลองเนี่ยมันมาเป็นอย่างไรเจ๋งมากกรี๊ดมากกรี๊ดมาก
การเชื่อมต่อโลกอดีตและโลกปัจจุบันด้วยการใช้สถานที่บวกกับวิดีโอ และก็ของจริงที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นมันทำให้เรารู้สึกแบบโห ได้เหมือนกันนะเนี่ย จากยุคหนึ่งเดินทางสู่ยุคที่สอง
เราเข้ามาสู่ชั้นเก้าชั้นเก้าจะเป็นยุคสมัยของวัดฮอนคันจินะครับที่อ่านจากโบรชัวร์เนี่ยแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะมีโมเดลหนึ่งต่อยี่สิบผมบอกแล้วผมแพ้โมเดลหรือแพ้อะไรแบบนี้
สมัยของวัดฮองกันจิที่สู้รบกับโนบุนากะเป็นยุคกลางแล้วก็ต้นยุคใหม่ที่พิพิธภัณฑ์เลือกเล่าเรื่องเมืองที่ยิ่งใหญ่ผ่านการใช้โมเดลขนาดหนึ่งต่อยี่สิบจำลองการก่อร่างสร้างตัวของเมืองโอซาก้าเรามองไปรอบๆเราเห็นเมืองที่ให้ความสำคัญในการบอกเล่ากับคนในยุคสมัยนี้สิ่งเหล่านี้แสดงออกมาเพื่อเป็นตัวแทนอดีตที่ผู้คนในเมืองอยากจดจำ เริ่มต้นยุคโอซาก้าด้วยการจำลองมุมมองต่างๆ มาให้ผู้เข้าชมอย่างเราตื่นใจ เราเห็นสถานที่มากมาย แบบย้อนเวลากลับไป นี่คือเส้นเรื่องการเล่าเรื่องเมืองของโอซาก้า ระบบในอดีต ช่วงเวลาในการก่อร่างสร้างตัว และจุดเริ่มต้นแห่งความรุ่งโรจน์ เรื่องราวเหล่านี้มันจะไม่มีพลังเลย หากมันอยู่เพียงลำพัง แต่เพราะว่ามันมีส่วนประกอบต่างๆ ที่ทำให้เส้นเรื่องเหล่านี้แข็งแรงขึ้น เริ่มต้นด้วย ความยิ่งใหญ่ของสถานที่ที่ยังคงอยู่ในปัจจุบัน ผ่านเทคนิคที่ทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจ ต่อมาเราก็จะได้เห็นการประกอบการสร้างเมืองในมุมมองต่างๆ ผู้คนมากมายที่กำลังสร้างความรุ่งโรจน์ให้เราเห็นผ่านหุ่นจำลอง และสุดท้ายก็ปิดท้ายด้วยรุ่งอรุณแห่งการเริ่มต้นผ่านขนาดเมืองจริง ที่มีส่วนประกอบต่างๆ มาประคับประคอง เพื่อเป็นการยืนยันว่าโหเนี่ยแหละยุครุ่งเรืองจริงๆ ทั้งสามสิ่งนี้เป็นตัวอย่างการเล่าเรื่องอดีตที่รุ่งโรจน์ของเมืองเมืองนี้ และนี่คือสิ่งที่เราถอดออกมาจากการเล่าเรื่องของ Osaka Museum of History